ยินดีต้อนรับมนุษยชาติสู่ชุมชนกาแล็กซิก พวกเราจะบอกว่า 26,000 ปีที่แล้วจากจุดเริ่มต้นของพวกคุณ พวกเราเฝ้าดูและรอคอยพวกคุณอยู่ พวกเราชาวพีเดียนในฐานะผู้ที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยบ่มเพาะการเปลี่ยนผ่านที่พวกคุณกำลังจะผ่านไปในครั้งนี้ พวกเราไม่ได้เฝ้าดูและรอคอยเพียงกลุ่มเดียว มีกลุ่มอื่นๆที่ช่วยเหลือพวกเรา และช่วยเหลือพวกคุณอย่างมากในการเดินทางในครั้งนี้ พวกเรารู้สึกตื่นเต้นที่จะรายงานกับพวกคุณว่า พวกเราได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ และได้รับการแจ้งในชุมชนกาแล็กซี่โดยรวมว่า นับจากวันนี้เป็นต้นไป มนุษยชาติจะไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตอื่นๆในจักรวาล เพราะมนุษยชาติไม่เคยโดดเดี่ยว และจะไม่อยู่คนเดียวอีกต่อไป ตอนนี้พวกคุณหลายคนจะได้รับการแจ้งเตือนถึงความจริงของพวกเราในวันและปีถัดๆไป มันจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ตามลำดับความเข้าใจและความเต็มใจที่จะเปิดรับความจริง แต่มีบางคนที่จะพบกับอุดมคติดังกล่าวทันที ในขณะที่ส่วนที่เหลือจะใช้เวลานานกว่าเล็กน้อย กาลเวลาของพวกคุณบนโลกวันนี้ได้ถูกทำลายไปมากมายในช่วงการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ หลายปีที่ผ่านมา มีความรุนแรงเกิดขึ้นจากทุกมุมโลกและทุกสังคม การแบ่งแยกผิวสีหนึ่งขัดแย้งกับอีกฝ่ายหนึ่ง มีการทำร้ายเพื่อนบ้านแล้วจึงมีการเจรจาในภายหลัง แต่จากจุดนี้ไปจะไม่ต้องมีความขัดแย้งใหม่ในแง่นั้นอีกแล้ว พวกคุณจะยอมรับกันในฐานะของมนุษยชาติ จะไม่มีการแบ่งแยกประเทศที่จะเริ่มความขัดแย้งใหม่เกี่ยวกับประเด็นย่อยๆอีกต่อไป เช่น ใครเป็นเจ้าของส่วนใดของแผ่นดิน เพราะพวกคุณเข้าใจแล้วว่าไม่มีส่วนใดของดินแดนที่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง และนี่คือโลกข้างหน้าที่ถูกวางไว้ ทุกคนรักและแบ่งปัน เมื่อการเลื่อนระดับขึ้นของโลกที่ยิ่งใหญ่ จะกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วทั้งจักรวาล มันจะเป็นสิ่งที่โดดเด่นอย่างมาก ราวกับว่ามีงานเลี้ยงฉลองเกิดขึ้น เพราะพวกเราทุกคนตระหนักดีว่านี่คือช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ พวกเราคิดว่าในที่สุด พวกคุณในฐานะมนุษย์ จะมีสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับพวกคุณในฐานะสมาชิกชุมชนกาแล็กซี่ สิ่งนี้ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อพวกคุณในฐานะมนุษย์เท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อสังคมจำนวนมาก ที่กำลังเฝ้าดูพวกคุณอยู่ แต่ก็มีบางกลุ่มไม่ได้เฝ้าดูพวกคุณ เนื่องจากพวกเขากำลังเผชิญกับการต่อสู้ที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งพวกคุณจะทำสำเร็จเป็นอันดับต้นๆสำหรับสิ่งนี้ พวกเรารู้สึกปลื้มปีติ ชื่นชมยินดีกับพวกคุณเป็นอย่างมาก และขอส่งมอบกำลังใจให้แก่พวกคุณทุกคน และพวกเราทุกๆรูปธรรมพร้อมใจกัน กล่าวคำว่า ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งกาแล็กซี่ของพวกเรา ด้วยรัก พวกเราคือพีเดียน ข้อความจากพีเดียนเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2020